พายุที่กำลังกระหน่ำฟิลิปปินส์อยู่นะถือว่าน่าจะเป็นพายุลูกที่รุนแรงที่สุดของปีเขาบอกน่ากลัวมากพายุลูกนี้ชื่อรากาซา เป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นนะตอนนี้กำลังพัดเข้าทางตอนเหนือของประเทศหลายพันคนในฟิลิปปินส์ต้องอพยพเพื่อความปลอดภัยความเร็วลมมันประมาณ 2,670 2,600 เท่าไหร่วะ267 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอฉันพูด 2,000 ฉันไปไม่ถูกเลย ความเร็วลม267 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจัดเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นเทียบเท่าเฮอริเคนระดับ 5 นะคาดว่าคนฟิลิปปินส์ราว 10 ล้านคนจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนกำลังพัดขึ้นฝั่งหรือเคลื่อนตัวผ่านหมู่เกาะบาบูยัน ซึ่งอยู่เหนือขึ้นไปจากเกาะลูซอนนะที่นั่นมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 20,000 คนและจำนวนมากยากจน พอผ่านบาบูยันไปแล้วเนี่ยมันจะไปต่อทางตะวันตก ไปไหนต่อฮ่องกงมาเก๊ามณฑลกวางตุ้งแล้วจะขึ้นจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ฮ่องกงทางการเตือนแล้วนะคะว่าตอนนี้สภาพอากาศจะแย่ลงในวันพรุ่งนี้สายการบินคาเฟ่แปซิฟิกบอกว่าจะยกเลิกเที่ยวบิน500เที่ยวที่ออกจากฮ่องกงตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่น ส่วนที่ฮ่องกงแอร์ไลน์ก็บอกว่าจะระงับเที่ยวบินทั้งหมดที่ออกจากเกาะฮ่องกงนะ ส่วนที่มณฑลกวางตุ้งของจีนก็มีการเตือนประชาชนเตรียมรับมือภัยพิบัติครั้งใหญ่โดยบอกว่าฝนจะตกหนักและลมจะแรงมากตั้งแต่เช้าวันอังคารเป็นต้นไป อีกจุดที่กำลังระวังก็คือไต้หวันนะตอนนี้ไต้หวันอยู่ห่างจากหมู่เกาะบาบูยันไป740กิโลเมตรแต่ว่าอิทธิพลของพายุตอนนี้ฝนตกหนักแล้วลมกระโชกแรงคลื่นในทะเลสูงนะที่เมืองฮาวาเหลียนก็คือทางตะวันออกของไต้หวันเนี่ย โหปรากฏว่าหนักมากนะตอนนี้ทางการสั่งอพยพประชาชน แม้พายุจะไม่ถล่มไต้หวันโดยตรง แต่ว่าผลกระทบนี่ก็หนักหนาสาหัสอย่างที่เห็นนะ กลับไปที่ฟิลิปปินส์ เขาบอกว่า ไอ้ไต้ฝุ่นลูกนี้ มันเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนาะ เป็นพายุที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปีนี้ปีนี้เหลือ3เดือนจะหมดปีละ แสดงว่าที่เราเห็นตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ไม่มีอะไรใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ละ ตอนนี้ ฟิลิปปินส์บอกว่านอกเหนือจากฝนตกหนักแล้วจะเกิด คลื่นพายุซัดฝั่งหรือ storm surge นะคลื่นอาจจะสูงเกิน3เมตรนี่มันคือสึนามิเลยนะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งนี้ต้องอพยพแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ามัน3เมตรจริงๆเนี่ยแรงน้ำเนี่ยมันหนักมากนะมันอาจจะทำให้บ้านเรือนแนวชายฝั่งเสียหายโครงสร้างพื้นฐานถนนสะพานอะไรพวกเนี้ย ทางการฟิลิปปินส์บอกว่าประชาชนหมื่นคนในลูซอนเนี่ยอพยพไปแล้ว รากาซามีชื่อท้องถิ่นในฟิลิปปินส์ว่านันโดนะพัดเข้าในขณะที่ฟิลิปปินส์เพิ่งเจอกับน้ำท่วมใหญ่ เนื่องจากมรสุมที่รุนแรงกว่าปกติ แล้ว พัดถล่มในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดประท้วงรัฐบาล จากความโมโหที่มีการทุจริต ในโครงการ ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อป้องกันน้ำท่วม นะฮะ ของไทยเป็นยังไงบ้างไปดูการเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยนะคะบอกว่าหลังพายุรากาซาเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปยังเกาะฮ่องกงเข้าใกล้แนวชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีนผ่านเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียเรียบร้อยแล้วนะคะพายุนี้ก็จะอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามและลาวตอนบนหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว คาดว่านะ จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาปกคลุมช่วง 24-26 กันยายนนี้ แต่ในช่วงที่ศูนย์กลางของพายุอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ยจะทำให้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อิทธิพลดังกล่าวเนี่ยอุตุบอกว่าเป็นอิทธิพลทางอ้อมของพายุเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้วันที่อะไร23ป่ะ22พรุ่งนี้ฝนจะตกหนักใช่ไหม23ถึง26เนี่ยไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น แล้วจะหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เช่นภาคเหนือตอนบนอีสานกลางตอนบนตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลทีนี้ในฟิลิปปินส์เราไปดูนิดหนึ่งว่าที่เขาโมโหกันเนี่ยที่บอกว่าโกงกันเรื่องของโครงการ สร้าง เขาเรียกเป็นโครงสร้างพื้นฐานควบคุมน้ำท่วมเนี่ยมันคืออะไรนะ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นด่านหน้าของพายุไต้ฝุ่นนะตอนนี้กำลังเจอพายุไต้ฝุ่นที่หนักที่สุดในของปีนะเดี๋ยวค่อยไปดูในข่าวที่3แต่ว่า เราไปดูจากสภาพที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ย เจอไต้ฝุ่น รับก่อนเพื่อนเลย ก่อนที่จะเข้าเวียดนามแล้วมาไทยเนี่ยฟิลิปปินส์เจอก่อน เพราะฉะนั้นเกิดน้ำท่วมเกิดไซเจอแบบอย่างมันมีไซโคลนอันนึง ชื่ออะไรวะพี่นาเคยไปทำโอ้น่าสงสารมากเลยตายกันเยอะมากนะฮะ ไหเยี่ยนไหเยี่ยน ปี 2013 เพราะว่าตอนสมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จไปที่ฟิลิปปินส์ปี2ปีหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เสด็จไปที่เกาะเนี่ยที่เกิดไหเยี่ยนเนี่ยโอ้แล้วกลับมา ท่านเล่านะบอกว่ามันน่าเศร้ามากเพราะคนเสียชีวิตเกือบ 7,000 รายนะ ไหเยี่ยนหรือโยลันดาเนี่ยที่เกิดขึ้นในปี 2013 เนี่ยเป็นหนึ่งในพายุไต้ฝุ่น ถล่มครั้งรุนแรงที่สุดของฟิลิปปินส์ อันนี้ก็คือ ไต้ฝุ่นละ อันที่สองไต้ฝุ่นมาเนี่ยมันเกิดอะไรเกิด ฝนตกหนักใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าระบบ มันดีเนี่ย มันก็จะ เวลาเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันจะไม่หนักหนาสาหัสมาก แต่ ความที่ฟิลิปปินส์อันที่หนึ่งมีทุจริตคอร์รัปชันเยอะอันที่สองเนี่ยที่ตั้งของเมืองหลวงก็คือมะนิลาเนี่ยมันอยู่บนที่ราบน้ำท่วมถึง นะแล้ว ใครเคยไปมะนิลาจะเห็น อย่าไปตรงไอ้มากาตีนะซึ่งมันเป็นที่แบบคนรวยไปแบบออกมานอกเขตที่แบบคล้ายๆทองหล่อเนี่ย โห คือ สิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำ คือมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะการโตของเมืองเนี่ยมันค่อนข้าง ไม่มีแผนมีผัง ทำให้บ้านเรือน อาคารต่างๆเนี่ยมันขวางทางน้ำนะยิ่งเป็นด่านหน้าไต้ฝุ่นเนี่ยแล้วมันอยู่บนที่ราบลุ่มตรงนั้นเนี่ยพอฝนตกลงมาคุณว่าน้ำมันจะไปไหนน้ำก็ขังอยู่ในเมือง เพราะฉะนั้น ฟิลิปปินส์ทุกรัฐบาลก็เลยพยายามจะแก้ปัญหาก็คือจะสร้างโครงการพื้นฐานที่ควบคุมแก้ปัญหาน้ำท่วม นะ ปรากฏว่า ฟิลิปปินส์เขาก็ ตั้งงบประมาณ เยอะแยะมากมายในการทำไอ้พวกโปรเจกต์นะจะทำขุดคลองขุดรอก ทำเขื่อนทำอะไรพวกนี้นะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมเมืองหลวงแต่เขาบอกว่า หลายโปรเจกต์เนี่ยมันเป็น Ghost Project แปลว่าอะไร คือมันไม่เคยมีอยู่จริงเป็นโปรเจกต์ผี ก็คือว่าเขียนใส่กระดาษมาแล้วก็เอาเงินไปแต่มันไม่มีอยู่จริง แล้วถามว่าอ้าวแล้วไม่มีใครไปตรวจสอบเหรอเขาไม่มีสตง.เหรอ เขามีปะ <laughs> มีนะแต่ว่า มันไม่ได้ ช่วยอะไรเพราะว่าการทุจริตเนี่ยมันอยู่ใน DNA อย่างนี้ดีกว่า ดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือ Transparency International เมื่อปี 2024 ซึ่งเป็นการจัดอันดับของประเทศต่างๆทั่วโลกตามระดับการรับรู้เรื่องการทุจริตในภาครัฐ เพื่อบอกว่าประเทศนั้นอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลกในด้านความโปร่งใส ฟิลิปปินส์อยู่ที่ 114 จาก 180 ประเทศและดินแดนทั่วโลก ไทยอยู่ที่เท่าไหร่คะให้ทาย ฟิลิปปินส์อยู่ 114 จาก 180 ไทยอยู่ 107 ค่ะ